สวัสดีครับท่านอาจารย์สุชาติ ก็ขอต่อ คลิปที่สองนะครับ ประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา เมื่อมหาวิทยาลัยเป็นแหล่งศูนย์รวมการเรียนรู้ของชาวอาริยัน ซึ่งส่วนมาก แคว้นสิบหกแคว้น คืออังคะมคธะกาสีโกศลวชีมละเจตีวังสะ กุรุปัญจระมัจฉสุรเสนะอัตกะอาวันตีคันธระกัมโบชะ แคว้นเหล่านี้ ล้วนแต่เป็น ชาวอาริยันปกครองทั้งนั้น คือชาวอาริยันนั้นเป็นชนชนชาติ ผิวขาวตัวใหญ่ เป็นชนชาติที่ มีสติปัญญา ที่มีความรู้หลากหลายใน วิชาการต่างๆ เมื่อเป็นเช่นนั้น เจ้าชายสิทธัตถะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยตักกศิลา ก็น่าจะมี สหาย อยู่หลายคนเช่น พระเจ้า พิมพิสาร พระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าอุเทน พระเจ้า โกรพยะและอีกหลายๆพระองค์ นอกจากจะมี เจ้าชายจากแคว้นสักยวงศ์และโกริยวงศ์แล้ว เจ้าชายทั้งสิบเอ็ดหัวเมืองดังที่กล่าวไว้ใน มหาสุตโสมชาดกนั้นก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยตักกศิลา ด้วยเหตุนั้น ประวัติเรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะจึงเป็นที่กระจรกระจายไป ทั่วมหาวิทยาลัยตักกศิลา ทั่วชนเผ่าอารยันทั้งหมด ว่าเจ้าชายสิทธัตถะเรียนเก่งมาก ศิลปวิทยาการต่างๆเรียนได้เก่งมาก และเป็นผู้อยู่ใน ลักษณะของ มหาบุรุษลักษณะ เป็นผู้ที่ มีน้ำจิตน้ำใจ ในลักษณะของ ผู้บำเพ็ญพรต เมื่อเจ้าชายเรียนจบแล้ว จึงได้กลับสู่แว่นแคว้นของพระองค์ เมื่ออายุเพียงสิบหกปี นี่นะครับ ต้องเอาประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยตักกศิลามาเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของ พุทธประวัติ เมื่อเป็นเช่นนั้นที่มหาวิทยาลัยตักกศิลาเนี่ย เมื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของชาวอารยันทั้งหมด ก็ปรากฏว่า มีนักปราชญ์นักเรียนรู้ต่างๆได้ศึกษาวิชาการต่างมามากมายเหลือเกิน เมื่อได้มีศึกษาวิชาการต่างมาแต่ละคนแต่ละคนก็มีความรู้ต่างๆของตนไปเรียกว่ามีทิฏฐิมากมาย มีความคิดมากมายมีปรัชญามากมายมีตรรกะมากมาย จึงมีปรากฏว่ามีทิฏฐิหกสิบสองประการในพระไตรปิฎก ทิฏฐิเหล่านั้นแหละครับ ได้สร้างปรากฏการณ์แห่งวิชาการของชาวอารยัน มากมายเหลือเกิน เมื่อมีทิฏฐิมากมาย ก็มีการแบ่ง ฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวก นะฮะเป็น เจ้าครองนครต่างๆและที่สำคัญที่สุด ในเมื่อพวกชาวอารยันได้เข้ามาปกครองนั้น ก็มีคนถิ่นเดิมก็คือชาวทราวิเดียนหรือมิลขะ ที่ปรากฏอยู่ในพุทธประวัติ เป็นชนเผ่าผิวค่อนข้างดำ ตัวเล็ก ความรู้ความวิชาการต่างๆก็มีไม่มาก พราหมณ์ หรือชาวอารยันที่ มีความรู้ความสามารถที่เหนือกว่า ก็สถาปนาตนเองเป็น คนที่มี ยศศักดิ์สูง คนที่ปกครองแคว้นก็เป็น กษัตริย์กษัตริย์หรือราชาหรือขัตติยะ คนที่ไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์ที่มีความรู้สูงก็สถาปนาตนเองเป็น พราหมณ์ นะ คนที่เป็นลูกพ่อค้า ที่ไปเรียนจบมาทำการค้า ก็สถาปนาตนเอง เป็นแพทย์คือพ่อค้า ส่วน ชนชาวมิลขะ ซึ่งไม่ได้รับการศึกษาก็จะเป็นคนไปรับใช้รับจ้าง คนเหล่านั้น จึงเรียกคนเหล่านั้นว่าสูตร เป็นคนรับใช้ใช้รับจ้างเป็นกรรมกร เมื่อเป็นเช่นนั้น ชนชาวอารยันที่อยู่ในสิบหกแคว้น จึงมีศิลปะวัฒนธรรมที่สูงส่งมาก ศิลปะที่ชัดเจนที่สุด และโดดเด่นที่สุดของมหาวิทยาลัยตักกศิลายุคต่อมา ในยุค หลังๆที่เด่นชัดก็คือ พุทธศิลปะ ของพญามิลิน หรือแม้แต่การก่อสร้าง ศิลปะของศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์ ฮินดูนี่เกิดทีหลังศาสนาพราหมณ์นะครับ ของพวกพราหมณ์ ก็ มีศิลปะมากมายเหลือเกิน ประเทศอินเดียจึงเป็นดินแดนที่มีศิลปะ เก่าแก่มากมายที่รักษา ไว้ได้ในขณะนี้ ส่วนประเทศ ปากีสถานซึ่งเป็นดินแดนของมหาวิทยาลัยตักกศิลานั้น ศิลปะต่างๆหมดหายไป เพราะอายุมันนานถึง สี่พัน กว่าปี ส่วนศิลปะของพญามิลิน ที่อยู่ใน ประเทศอัฟกานิสถาน หรืออาณาจักรของพญามิลิน เพราะอาณาจักรพญามิลินนี่กว้างขวางมาก ทั้ง ปากีสถาน ทั้งอัฟกานิสถาน ทั้งอิหร่าน ทั้งพวกสถานสถานทั้งหมดอะเป็นอาณาจักรของพญามิลิน พุทธศิลปะในยุคของพญามิลินนั้นสวยงามมากนั่นคือศิลปะของมหาลัยตักกศิลา นะครับฝีมือของช่าง ที่สืบสืบกันมา รวมทั้ง ช่างที่เป็นชาวกรีก นะฮะ ผสมผสานกัน เพราะว่า ชาวกรีก ก็เกิดขึ้นทีหลังของอาณาจักร สินธุ นะครับ ในเหตุนั้นในสมัยนั้น ชาวกรีกที่แม่น้ำ ไตกรีสยูเฟรติสเมโสโปเตเมียทั้งหลายทั้งปวงก็น่าจะมาเรียนศิลปศาสตร์ที่มหาลัยตักกศิลา เพราะกล่าวกันว่าเป็นมหาลัยแห่งแรกของโลกนะครับ เอาวันนี้ เอาผมพูดเผลอไปยาวไปแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ